สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ลาวพัฒนาร่วม3สำนักเด้อค่ะเด้อปูสังขะ แม่ FC บออกนามแล้วกะ แอดมินหนูหน่อยเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้ร่วม3สำนัก แอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณปูสังขะกับแม่ FC บออกนามเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้ำแน่ด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจเข้าบ้านเขียวนะคะแอดไลน์สแกน QR Code นะคะ อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะเข้าบ้านเขียวเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านแรกปูสังขะเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมปูสังขะ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเข่า2กับ3เจาะรูด เข่า3เด้อท่านผู้ชมเจาะรูดฟัน3เข้าเต็มๆนะคะสำหรับงวดนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เด่นปูสังขะได้เด่น7 8 9นะคะ ประกบคู่2ตัวบนล่าง มี72 82 92 74 84 94 76 86 96นะคะ งวดนี้ปูมีกันเบิ้ลน้ำเด้อท่านผู้ชม กันเบิ้ลด้วยนะคะท่านผู้ชม77 88 99สายรูด8นะคะท่านผู้ชม ถ้าบ่คำจังไดคลิปหน้าสิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้เด้อค่ะเด้อ งวดนี้แอดมินหนูหน่อยค่อนข้างมั่นใจท่านผู้ชมแอดมินสิมาสรุปลาวพัฒนาให้คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เด่น7 8 9นะคะ วิ่งฟันรูด8 ต่อมาแม่เอฟซีบ่ออกนาม แม่เอฟซีไม่ออกนามเลขเด่นเดินดี หลายงวดติดแล้วนะคะ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาแม่เอฟซีบ่ออกนามเขาเด่น3กับ2เด้อค่ะเด้อ งวดวันหนึ่งหันแอดมินรูดหาท่านผู้ชม โอ้บ่แม่นท่านผู้ชม รูดศูนย์ท่านผู้ชมตายยังเขียดบ่มีหอดไง งวดนี้นะคะท่านผู้ชมแม่ FC ไม่ออกนามได้เด่น6 5 4นะคะ ต่อมาจะเป็นเลขเด่นแอดน้อยเด้อท่านผู้ชม รวมเลขเด่นแอดน้อยทุกสูตรนะคะ รวมเลขเด่นแอดน้อยทุกสูตรเด้อท่านผู้ชม ซึ่งได้ทำคลิปสั้นให้ทุกสูตรแล้วนะคะ เห็นบอท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง FC เห็นคลิปสั้นแอดมินบอแอดมินลงให้คลิปสั้นมันสิอยู่ในหม่องคลิป short เด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง FC เห็นบ่มันสิอยู่ในห้องคลิป short แต่ว่ามันเป็นช่องเดียวกันนั่นแหละท่านผู้ชมมันจะเป็นคลิปสั้นกับคลิปยาวนั่นนะหรือว่าจังใดแอดมินหนูหน่อยโพสต์ลงนี่คลิป short นี่มันแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามบออันนี้ก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อแอดมินก็เลยลงให้ทั้งสองช่องทางเลย แต่ก่อนนั่นบ่ได้ลงคลิปสั้นให้ท่านผู้ชม ช่วงหลังๆมานี่แอดมินก็เริ่มลงให้มาก2 เดือนแล้วนะคะเนาะมาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลย เลขเด่นแอดน้อยนะคะ สูตรแรกก็คือสายรูดนะคะ สายรูด สายรูดนี่เดินดี1 2 3 4 5 6เดินดี6งวดติดแล้วนะคะทุกคนสำหรับสายรูดสายรูดสูตรนี้นะคะ เดิน6งวดติดแล้ว งวดนี้ตามต่อนะคะ ได้เด่น7กับ8จะมาตามนัดไหม แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อต่อมาดับร้อยหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม ล่าสุดงวดที่ผ่านมาดับร้อย ดับเอาอยู่เด้อค่ะเด้อดับร้อยหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาดับเอาอยู่นะคะ งวดนี้ได้ดับ7ช่วงนี้ดับบ่ค่อยอยู่เด้อท่านผู้ชม ต่อมาสูตร 4 นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตร 4 นี่ประกบคู่กันบ่เข้าห้างวดแล้วเด้อค่ะเด้อ มาแค่เด่นนะคะ ไม่มาคู่นะคะ ประกบคู่กันไม่ได้คือห้างวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เด่น 1 4 5 6 นะคะ ประกบคู่มี 15 16 45 46 นะคะ แต่ว่าเด่นเดินดีนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเด่นชนเด่นสี่สูตรนะคะท่านผู้ชม ว่าหนึ่งหันสูตร 4 บัดนี้เด่นชนเด่นสี่สูตรเด้อค่ะเด้อ งวดนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรที่ 1 ได้เด่น 4 4 3 สูตรที่ 2 ได้เด่น 2 กับ 8 สูตรที่ 3 ได้เด่น 8 กับ 9 สูตรที่ 4 ได้เด่น 1 กับ 4 1 กับ 4 นี่เป็นเลขเด่นสูตร 4 เด้อท่านผู้ชม ที่แอดมินเอามาประกบกันนั่นล่ะ ก็คือสูตรนี้แถวที่ 1 แอดมินดึงมาใส่นี่นำเด้อท่านผู้ชม ก็เลยเป็นลาวเด่นชนเด่นสี่สูตร แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาคือสูตรที่ 1 นะคะท่านผู้ชม สูตรที่ 1 งวดที่ผ่านมาประกบคู่กันได้ที่ 2552 เด้อค่ะเด้อ งวดนี้ลาวสูตรที่ 1 นะคะ ได้เด่น 7 8 9 2 3 4 ประกบคู่ 72 82 92 73 83 93 74 84 94 งามอยู่เด้ท่านผู้ชม เป็นตาคืออยู่ท่านผู้ชม ต่อมารวมเลขเด่นหกสูตรนะคะท่านผู้ชม สำหรับรวมเลขเด่นหกสูตรนี่ท่านผู้ชม ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเด่นหกสูตร สี่ตัวแตกนะคะท่านผู้ชม หลุดสูตรเดียวก็คือเด่นเดินดี งวดนี้ตามต่อนะคะ รวมเด่นหกสูตร ต่อมาเลขเด่นตารางประจำวันนะคะ ไม่มี 4 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่น 5 แอดมินคาดการณ์ผิดท่านผู้ชม เข้าไปที่เด่น 5 งวดนี้ท่านผู้ชมได้เด่น 4 8 9 3 นะคะ เป็นตากอดข้อกันมาแท้ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้อง FC แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าแอดมินมาสรุปลาวพัฒนาให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ